แค่พูดน้ำลายมันก็ลงมันก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้ง ไม่ต้องลดเนี่ยแค่พูดอย่างเงี้ยน้ำลายลงก็น่าจะเพียงพอแล้วเพราะมันไม่ชอบน้ำไม่ใช่หรอสอนวิธีการดูแลหน่อยค่ะ
รดน้ำอาทิตย์ละครั้งครับ แล้วก็เลี้ยงแดดรำไรแดดครึ่งวันอะไรอย่างนี้ก็ได้จ้ะ อย่ารดน้ำเยอะข้อสำคัญเลย
ผู้หญิงและดอกไม้เป็นของคู่กันครับ และแน่นอนละครับสำหรับน้องผักบุ้งเนี่ยเลี้ยงดอกไม้ต้นไม้อะไรก็ตายหมดครับไม่เว้นแม้กระทั่งพลูด่างที่ว่าตายยากๆหรือว่าต้นหญ้ามันเก็บมาข้างถนนก็ยังตายเลยครับคุณผู้ชม
ครูด่างยังตายเลยค่ะ
คนบ้าอะไรเลี้ยงพลูด่างแล้วตาย แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ละความพยายามครับวันนี้จะมาซื้อกระบองเพชรที่สนามหลวง2และก็จะพาทุกคนเนี่ยมารับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ต้นไม้เยอะเลยตัวเธอ
เลือกซื้อไม่ถูกเลยตัวเธอเพราะซื้อไปเลี้ยงก็ไม่เคยรอดตายหมดเลี้ยงกระบองเพชรกันไหม
กระบองเพชรตายยากสุด
เออถ้าตายก็จะพูดไงนะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามหลวง2ครับ กำลังจะ เดินเข้าไปข้างในครับตอนนี้เราอยู่ข้างนอกนี่ข้างนอกทุกๆวันจันทร์นะมันจะมี เขาเรียกว่า
ผม
คลองถม2มีตลาด
เดินมันต้องเดินทางโน้น
เอาดูนู้นนะโอเคณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันนะการมาเที่ยว
ข้าง
หรือว่าจะมาซื้อของที่สนามหลวง2เนี่ยมันก็มีรถเมล์ผ่าน
มีรถสองแถวด้วย
รถสองแถวด้วยรถเมล์ก็จอดอยู่ตรงหน้าของเราเลยครับ
สายอะไรรถเมล์
สาย91
ก็
กไก่ ทุกๆวันจันทร์เขาก็จะมีของขายตลอดเลย แล้วก็มีของถมแต่ว่าเรามาเย็นนะทุกคนนะเขาปิดแล้ว นี่เขาหุบร่มกันเรียบร้อยแล้วครับ ข้างในก็มีของขาย เยอะแยะมากมายไปข้าม รถเมล์ก็จอดอยู่ตรงนู้นนะเห็นไหม เขาจะจอดเป็นเขาจะออกเป็นเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นไปปุ๊บก็ออกเลยนะก็ต้องรอบางทีก็ต้องรอเป็นชั่วโมงกว่าจะออก
สวยจังเลยอ่ะ
ขนแกะไง ขนแกะสวย สวยมากเนี่ย
อยากได้อ่ะพี่กรณ์นี่ไม่ได้หรอ
อันนี้ก็ได้เนี่ย20เอง
สัก3 ต้นอ่ะ เธอแบบจัดให้มันสวยๆหน่อยเธอ
ใช่ งามมากกระบองเพชร ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่กระบองเพชรเยอะมาก
ขนนกหา
กระบองทองครับ60แอสบอส อันนี้อะไรอ่ะพรมฮอลแลนด์5ต้น200สีออกแดง
สีเขียวก็มีปลูกแซง
ๆด้านบนจะเป็นชุดสวน
อุ้ยมีแบบเป็นแท่งกระบองด้วยว่ะ
แอสบอสอันนั้น
เหรอ
แอสบอส
กระบองทอง
กระบองทองกระบองทองอันนี้แอสบอส อันนี้ก็จะเป็น สวนเล็กๆจำลอง
อันนี้เขาจัดสวนไปแล้ว
เขาจัดสวนใช่เขาจัดสวนแล้วนี่มีกรงมีไก่ด้วย
เออนี่เหมาะ เอาไว้แบบไว้บนโต๊ะทำงานก็แบบโต๊ะกินข้าว มุมโต๊ะนะ
สวยสวยมาก เยอะมากกระทงกระถางก็มี นี่อันนี้ฝั่งนี้ถูก ฝั่งนี้15 บาท
เราจะแบบเลี้ยงให้มันโตไปเลยไหมลงแบบกระถางอะ
กระถางไม่ได้มันต้องเป็นไซส์นี้แหละไม่งั้นมันจะตาย กระบองเพชรก็ ไซส์เล็กๆอย่างนี้แหละ15 บาทเอง มีหลายแบบเลย กุหลาบหินด้วย กุหลาบหิน
แต่ชอบมันนะ
แต่นี้มันมีดอกด้วยนะนกฮูก มีดอกด้วย
ชมนี้นะ
ชมพูนะ
เออ
ชมพู
ไม่เคยเลี้ยงอ่ะ ครั้งแรกเลย
ต้องถามเขาด้วยว่ารดน้ำยังไง
แค่พูดน้ำลายมันก็ลงมันก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้ง ไม่ต้องลดเนี่ยแค่พูดอย่างเงี้ยน้ำลายลงก็น่าจะเพียงพอแล้วเพราะมันไม่ชอบน้ำไม่ใช่หรอ
สักต้นหนึ่งลองดู
ถ้าหนูเลี้ยงรอดหนูจะกลับมาอีกรอบนึง สอนวิธีการดูแลหน่อยค่ะ
รดน้ำอาทิตย์ละครั้งครับแล้วก็เลี้ยงแดดรำไรแดดครึ่งวันอะไรอย่างนี้ก็ได้จ้ะ
แต่
อย่ารดน้ำเยอะข้อสำคัญเลย
อย่ารดน้ำ
ฟอกกี้ฉีดฉีดเนี่ยได้ไหมฟอกกี้ฉีดฉีด
เทดีกว่าครับหมายถึงว่าอาทิตย์หนึ่งพี่ก็รดครั้งเดียวก็คือน้ำให้น้ำทะลุใต้กระถางแค่นั้น
เท อ๋อโอเค
ถ้าเลี้ยงรอดเดี๋ยวมาเอา
<laughs>
ครูด่างยังตายเลยค่ะ
คนบ้าอะไรเลี้ยงปูด่างแล้วตาย <laughs> เยอะมาก
ใช่ใช่ อีกหน่อยได้เป็นสาวกแล้วนะเนี่ยถ้าเลี้ยงรอด
โอ้ถ้าเลี้ยงรอดเป็นสาวกเลยนะเดี๋ยวมาซื้อพี่เข้าไปบ่อย
เนอะ
ลาวอ้าย มันมีดอกด้วยเนาะ
เดี๋ยวนะอันนี้คือต้นอะไรนะขนแกะ
คนแก่ครับ
ขนแกะ
ขนแกะ
โอเค
กลิ่นน่ารักเวอร์เออ
น่ารักนะ อย่ารอดเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวรอดเดี๋ยวมา
จงอยู่ให้รอดนะ
อยู่ให้รอดนะจะได้พาเพื่อนไปอยู่ด้วย
โอ้ยมีไดไอซ์ด้วย สวรรค์ลำไร เราเข้าเขตสวรรค์แล้ว
เอ้า
โอ้อยู่ในสวรรค์โอ้มีไดไอซ์ โซนนี้เขามีไดไอซ์ด้วย ไม่ได้นะสูตรไม่ได้นะ
เย็นเลยอ่ะ เฮ้ยพี่กรต้นคริสต์มาสสวยอ่ะ
เอาเปล่า
ไม่ เลี้ยงรอดที่ไหนล่ะ
80นี่80
คือประเด็นของเราอ่ะ เรามาที่เนี่ย เราอ่ะชอบหมดเลยนะต้นไม้อ่ะ แต่เราเลี้ยงได้ไม่หมดหรอก
<laughs>
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเลี้ยงไปแล้วต้นไหนจะรอดต้นไหนจะตาย
เราไม่ใช่อะไรเกษตรศาสตร์
ไอ้ ใช่ เอ้ยไม่ใช่ เอาความเป็นจริงเลยก็คือ ที่พูดอะว่าเลี้ยงพลูด่างยังตายอะไม่ใช่เรื่องเล่นนะนั่นคือเรื่องจริง เลี้ยงพลูด่างยังตายคนบ้าอะไร
ถ้าใครต้องการมาเดินคลองถมที่สนามหลวง2ก็มาวันจันทร์นะครับมาวันจันทร์ แล้วก็มาเร็วๆด้วยนะเพราะว่าถ้ามาสายมาเย็นๆแบบเราสองคนเนี่ยนี่มัน4 โมงแล้ว ก็อาจจะไม่ได้เห็นนะ เก็บหมดที่นี่อะไรอร่อย
กุ้ยช่ายกับเกี๊ยวซ่าข้างหน้า
อยากลองไหมล่ะกินเล่นๆไหม
อย่าใช้คำว่าอยากลองเราลองเรากินมาบ่อยมากแล้ว
งั้นไปลองอีกสักรอบไหมล่ะ
จะกินหรอ
เอาไหม
กินหรือเปล่า
เอากินเลย
กินต่อไป
ไปกิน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 
แต่ถ้าเกี๊ยวซ่าไม่มีไม่กินนะ
เหรอมีหรือเปล่า
ก็เลยดิปกติแล้วเขาจะมีไง
นี่ไงหันให้คุณผู้ชมได้เห็นกันหน่อย ซูมไป
ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง
กุ้ยช่าย
เหลือแต่กุ้ยช่ายอ่ะ
เหลือแต่กุ้ยช่ายเหรอ
เออแต่กุ้ยช่าย
อ๋อเกี๊ยวซ่าหมด
ซ่าหมด
เกี๊ยวซ่าหมดแล้ว เอากุ้ยช่าย ขายยังไงครับ
ชุดละ30
เอาชุดหนึ่งครับ
เอาอร่อยอร่อย
เดี๋ยวพยายามเลือกให้
ดำดำ
<laughs> เอาอะไรอ่ะผสมด้วยหรือว่า
ผสมอะไรไม่สม
ไม่ผสมเอาอย่างนี้อย่างเดียวนะ
ก็อย่างนี้อย่างเดียวไง เออ กรอบอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่พอได้
เอากรอบอะค่ะพี่ เรียกพี่เลยนะ อือด้วยเหรอ
<laughs>
เรียกพี่นะอืม
อันนี้ก็ขายพี่ก็ขายทุกวันนะขายทุกวันใช่ไหม
ทุกวัน
ทุกวันนะ
อะไรเกี๊ยวซ่าอร่อย
ไม่ได้กินนาน
ซ่าไม่มีคนไปเอา
เมื่อก่อนเราเคยซื้อเกี๊ยวซ่าใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เราเมื่อก่อนเราไม่กินไอ้นี่เรากินแต่เกี๊ยวซ่า
ได้กิน2 ชิ้น
คนละชิ้น
เกี๊ยวชิ้นขอบคุณค่ะยังเหลือให้หนูกิน
คนละชิ้น <laughs> เท่าไหร่ครับ ทั้งหมด
เอาอันนี้เอา20 50
เขาจะดีมากเลยนะเขาซ่อนเอาไว้2
ค่ะ
อัน
เขาบอกว่า มันไม่เข้าชุดไง
<laughs> อ๋อ ไม่เข้าชุด สวยงามมากเลย อ้าม
ด้วยการกิน
อร่อยมากทุกคนไม่ได้กินมานานมากนะ
ใช่ไหมเราไม่ได้กินนาน
ใช่ไม่ได้กินนานมากเกี๊ยวซ่า
เอ้ยส่วนใหญ่เรากินแล้วจะกินแบบกรอบมาก
เอา ลืมเอาน้ำมาน้ำมาอยู่ในรถมันมีไส้ด้วยเหรอ ไส้เยิ้มๆเหรอ
เกี๊ยวมันก็ต้องมีไส้ปะวะ
เอาอ้ามดูซิว่ารสชาติเป็นไง
ให้ไปก่อนกินก่อน
ไม่เอาเคี้ยวอยู่
เงื่อนเคี้ยวอยู่
ทุกคนก็เคี้ยวอยู่ เอาเลย เป็นไง บอกคุณผู้ชมด้วย
บอกอร่อยไม่ได้เดี๋ยวไปแย่งซื้อ
<laughs>
โคตรโดก
นี่ต้องซื้ออย่างนี้ ก็คือว่าถ้ามันตายมันก็ยังไอ้นี่อยู่ เอาไหมล่ะเอาเป็นพวกไอ้นี่เพราะเราต้องกิน
กินได้เหรอ
เอาพวกกินดีกว่า
ต้องไปดูร้านไหนอะ
ก็แถวๆนี้แหละ
ข้างหน้ามีปะ
ตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าเมื่อกี้ที่เราเดินดูกัน
ก็ต้องมีนี่ตรงนี้ก็มี
แต่เป็นว่าตอนนี้ไม่มีนะต้องมีตรงข้างหน้า
ไป ถ้าเป็นแบบไม้กินอ่ะถ้ามันไม่รอดเราก็ยังมีโอกาสที่จะเอามากินได้บ้าง นี่กะเพรา
อันนี้มันไม่มีดินเลยนะก่อน
นะ
อันนี้ไม่มีดินเลยนะ
มันก็ไม่มีดินอยู่แล้วเพราะเราต้องเอาไปลงแต่ว่าเราก็ เอาไปแทนในนี่ไงกระถางต้นไม้
กับโหระพานะ
นี่โหระพาเหรอ
ใช่
สองต้น นี่ตะไคร้ไล่ยุง
ไม่เคยได้ไล่หรอก
<laughs> เอาต้นไม้หน่อย อะไรนะโหระพาใช่ไหม
พอแล้วค่ะ
โหระพา
ป้าค่ะ สองตัวนี้ไม่กลับอีกเหรอ
<laughs> เมื่อกี้ก็แวะมาเอาก็กะเพรา
แล้วก็เพราต้นนั้นเล็กอยู่นะอะไรนะไปแยกลายนั่นอ๋อเอ
ต้นหนึ่ง อ๋อ
มีหลายต้นนั้นนะถุงนั้นนะ
กะเพรา
40 บาท
เขารดน้ำยังไงครับเนี่ย
แล้ววันละครั้งปกติทั่วไปนี่แหละ
มันชอบแดดไหม
ชอบคือเขาเนี่ยให้มีแดดส่อง
อ๋อ นี่ครับ
ป้าเดซี่เท่าไหร่อะคะ
เอาไป100 เดียวลูก120
100 เดียว
100 เดียว
100 เดียว
อันนี้ต้น50
นี่ก็สวย
กระบองเพชร
เนี่ยต้นนี้สวย
<laughs> ต้นอะไรก็ไม่รู้
ต้นหน้าวัว
อ๋อ
เดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้ว
โอเคได้เวลากลับบ้านแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับที่สนามหลวง2คนไม่ค่อยมีแล้วก็รถเริ่มน้อยลงทุกทีทุกที นี่ เรียบร้อยภารกิจของเรา
ของโมจิก็ได้นะ
แล้วก็มีของหมาด้วยนะครับเป็น
ต้นข้าวสาลี
ต้นข้าวสาลี ซื้อต้นข้าวสาลีมาอยากให้ทุกคนดูนี่อยู่ตรงมอเตอร์ไซค์เรา นี่ ต้นข้าวสาลี หมาแมวกินได้ครับต้นแบบ
ว้ายเดี๋ยวก่อนมันเละอะ
โอ้ย หมาแมวกินได้
ต้องจับวางดีๆหน่อย
เออเดี๋ยวต้องสับบอก น้องผักบุ้งได้กระบองเพชร
สวยอ่ะ
เอาให้รอดนะ
ทุกคนมีภาระและหน้าที่ แต่ว่าต้นข้าวสาลีนั่นคือภาระร่วมกัน
<laughs> โอเค
เพราะว่าโมจิมันไม่สามารถไปดูแลได้ ไอ้นี่เป็นตัวทำลายอย่างเดียว
โอเคใครที่จะมาสนามหลวง2ก็มาเช้าๆนะครับอย่ามาเย็นๆ สำหรับคลิปวันนี้ไปก่อนแหละบ๊ายบาย
ไปไหนดีอะ
กลับบ้าน
กลับบ้านเหรอ
บ๊ายบาย